อ๊อฟชนะพล ฮาน่าลีวิสเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีอีสานเรียบง่ายงดงาม คู่รักดาราวิก7สี อ๊อฟชนะพล และฮาน่าลีวิส ได้เข้าพิธีวิวาห์ผูกข้อมือตามประเพณีอีสานอย่างเรียบง่ายและอบอุ่นในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2024 บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขของทั้งสองครอบครัวและเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนร่วมค่ายอย่างมุกดานรินทร์รัก เปรี้ยวทัศนียา และพลอยรันดภาที่มาร่วมแสดงความยินดีในวันสำคัญนี้ ชุดแต่งงานงดงามสะดุดตา เจ้าบ่าวอ๊อฟชนะพลมาในชุดภูไทยสีแดงดูหล่อเหลา smart ส่วนเจ้าสาวฮาน่าสวยสง่าในชุดภูไทยประยุกต์ความงดงามของชุดแต่งงานทั้งสองดูเข้ากันอย่างลงตัวภาพความประทับใจนี้ถูกแชร์ลงในอินสตาแกรมของ CH7HD Drama Society พร้อมแคปชั่นแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ความรักที่เริ่มต้นจากกองถ่าย อ๊อฟชนะพลและฮาน่าลีวิสพบรักกันในกองถ่ายละครและคบหาดูใจกันมานานกว่า 3 ปีก่อนจะตัดสินใจแต่งงานความรักของทั้งคู่เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆหลายคนต่างอิจฉาความหวานและความรักที่มั่นคงของทั้งคู่ มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตบางส่วนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการแต่งงานของทั้งคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดงานที่เรียบง่ายบางคนมองว่าอาจเป็นเพราะทั้งคู่ต้องการความเป็นส่วนตัวหรืออาจเป็นการลดค่าใช้จ่ายแต่ก็มีหลายคนแสดงความยินดีและชื่นชมกับความรักของทั้งคู่ โดยมองว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของงานแต่งงานแต่เป็นความรักที่มั่นคงและยั่งยืน สรุป การแต่งงานของอ๊อฟชนะพลและฮาน่าลีวิสเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักในวงการบันเทิงที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ การแต่งงานแบบเรียบง่ายสะท้อนให้เห็นถึงความรักที่แท้จริงและความสำคัญของครอบครัว